เรื่องรถไฟฟ้า20 บาทเป็นไงอ่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะก็คือ
เออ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 เป็นไงบ้าง เออเออเออ
ขอเลื่อนการใช้ไปก่อน จากเดิมที่บอกว่าอาจจะเปิดนะเปิดให้ลงทะเบียนกันเมื่อวานตั้งแต่เที่ยงคืนใช่ไหม
เอาทำไมอ่ะ อืม อืมอืม หนูได้ลงไหม
หนูยังค่ะหนูยังไม่ลงหนูรอไปเรื่อย
เหรอ อยากจะแม่ก็รอซะก่อนใช่ไหม
ๆรอไปก่อนแล้วก็
เพราะว่าลดครึ่งอยู่แล้ว
รอไปก่อน
<laughs> เออ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะคะก็มีการเลื่อนที่ว่าโครงการน่ะตอนแรกบอกว่าจะได้ใช้คือประมาณเดือนตุลาคม
อืม อืมอืม
ก็ต้องขยับไปอันนี้เนี่ยประมาณนะคะขยับไปก่อนประมาณ1เดือนนิดๆนะคะแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็เกิดความไม่มั่นใจเพราะว่ามีการหยิบยกเอาเรื่องของประเด็นของ
ขยับ อืม ค่ะ
Digital Wallet อะ
จ้ะ
ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวเลยนะคะกรณีที่จะมีการเลื่อนโครงการรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายจากเดิมที่เขากำหนดเอาไว้คือ1ตุลาคมนะคะเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากว่ารอกฎหมายกระทรวงคมนาคม3ฉบับให้ผ่านสภานะคะโดยคุณมนพรเนี่ยเขาบอกว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่นะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องและคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะก่อนที่จะมีการส่งต่อให้กับสวพิจารณาต่อไปแล้วก็ระบุนะคะว่าไม่ได้กังวลนะว่าเรื่องนี้มันจะค้างนะคะค้างอยู่ที่ขั้นตอนที่ส่งให้ที่สว
อืม ค่ะ
เพราะได้ไปทำความเข้าใจกับทางสวแล้วบอกว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับประชาชนนะซึ่งทางด้านของสวเขาเองเนี่ยก็พยายามจะเร่งให้เร็วที่สุดอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะมันมีไทม์ไลน์ของกระทรวงคมนาคมอยู่แล้วมันมีไทม์ไลน์ออกมานะคะ
อืม
แล้วก็ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าโครงการรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเนี่ยจะเหมือนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหรือเปล่าที่ยังทำไม่ได้จริงทั้งหมดอย่างที่พูดอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันยังคงเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ
อืม ครับเออ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็ เขาบอกว่ามันเป็นความหลากหลายทางความคิดคุณมนพรบอกแบบนี้นะคะมันเป็นความหลากหลายทางความคิดแต่เรานำนโยบายดังกล่าวเป็นเรือธงของรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วมันเป็นประโยชน์กับประชาชนซึ่งเขาบอกว่าที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะเห็นได้ว่า รัฐบาลมีการพยายามผลักดันในเรื่องของกฎหมายแล้วก็การวางแผนงานเพื่อให้เกิดโครงการดังกล่าวให้ได้ยืนยันว่ายังไงยังไงเนี่ย20 บาทตลอดสายได้ใช้ปีนี้แน่นอนนะคะและเชื่อว่ารัฐบาลรวมถึงฝ่ายค้านเขาก็ตั้งใจจะให้เกิดโครงการนี้เพราะว่าเขาหยิบยกเอาช่วงเวลาตอนที่มีการโหวตนะคะคุณแม่เขาบอกว่าเนี่ยนะตอนโหวตฝ่ายค้านเขาก็มีการยกมือว่าเห็นด้วย
อืม อืมอืม อืม
นะคะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ในชั้นของคณะกรรมาธิการมาตราไหนมีความเห็นขัดแย้งก็มีทางออกด้วยการเพิ่มประเด็นไปและในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครม.
อืม
นะคะ
จ้ะ
ทางกระทรวงคมนาคมจะหารือนะคะเพื่อขอต่ออายุโครงการรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายของสายสีแดงที่มีอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็สายสีม่วงนะคะคือสายสีแดงเนี่ยเขาต่อปีที่แล้วมีมารอบนึงเนี่ยนี่คือรอบที่2กำลังจะสุดแล้วก็เดี๋ยวจะมีการพิจารณาต่อไป
อืมค่ะ อืม อืมอืม อืม อืม
นะคะ
อ๋อ